สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับก็ต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะครับก็คือชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่อง การอ่านและการเขียน บอกเวลาแบบใช้ มหัพภาคแล้วก็ใช้ ทวิภาคนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าเจ็ดสิบเอ็ดนะครับซึ่งในหน้าเจ็ดสิบเอ็ดเขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่ที่แสดงเวลาเดียวกันนะครับ ทีนี้การพิจารณานะครับครูก็จะให้นักเรียนพิจารณาตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะครับว่ามันสัมพันธ์กับเวลาใดนะครับทีนี้เรายังไม่รู้เวลาในข้อที่หนึ่งนะครับทีนี้เดี๋ยวครูจะพาหานะครับ สำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ นาฬิกาออกมาลักษณะนี้นะครับเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนนะครับ อ่ะนักเรียนคิดว่าเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนครับ บางคนตอบได้นะครับโดยการสังเกตรูปดาวนะครับมีดาวอยู่หนึ่งดวงสองดวงสามดวงนะครับ รูปในข้อที่หนึ่งนะครับเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนครับอ่ะบางคนก็ตอบถูกนะครับ บางคนก็ยังตอบไม่ได้นะครับว่าเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนนะครับสำหรับข้อนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ อ่ะทีนี้ เราจะบอกเวลากลางคืนว่ามันเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็มาดูเข็มสั้นก่อนนะครับ เข็มสั้นใช้บอก เป็นนาฬิกาหรือนาทีครับนักเรียน เข็มสั้นจะเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนเข็มยาวจะเป็นตรงนี้นะครับ อ่าเข็มสั้น ตรงนี้มันเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเวลากลางคืนนะครับ กลางคืนเราจะนับ ตั้งแต่เลขหกนะครับถ้าเข็มสั้นชี้ตรงเลขหกจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับเพราะว่าเวลากลางคืนเราจะเริ่มที่เข็มสั้นชี้ตรงเลขหกนะครับก็คือเริ่มที่เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับถ้ามันชี้เลขเจ็ดจะเป็นเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับถ้าเป็นเลขแปดจะเป็น ยี่สิบนาฬิกานะครับถ้าเป็นเลขเก้าชี้ตรงเลขเก้านะครับจะเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับชี้ตรงเลขสิบจะเป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับถ้าชี้ตรงเลข สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นเวลายี่สิบสามนาฬิกานะครับในข้อนี้นะครับเข็มสั้นยัง ยังไม่ถึงเลขสิบสองนะครับแสดงว่ามันอยู่ในช่วงของเลขสิบเอ็ดนะครับ แสดงว่าตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาแน่นอนนะครับทีนี้เรารู้แล้วว่าเวลาในข้อนี้คือ ยี่สิบสามนาฬิกา ทีนี้เราจะหานาทีก็ดูจากเข็มยาวนะครับเข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาทีนะครับข้อนี้นะครับเวลานับนาทีเราก็เริ่มตั้งแต่เลขสิบสองมาเลขหนึ่งจะเท่ากับห้านาทีนะครับ แล้วก็มาเลขสองจะกลายเป็นสิบนาทีนะครับมาเลขสามเป็นสิบห้านาทีนะครับมาเลขสี่จะเป็น ยี่สิบนาทีนะครับมาเลขห้าก็จะเป็น ยี่สิบห้านาทีนะครับมาเลขหกก็จะเป็น สามสิบนาทีนะครับมาเลขเจ็ดก็จะเป็น สามสิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับเข็มยาวชี้ตรงเลขเจ็ดพอดีแสดงว่าข้อนี้จะเท่ากับ สามสิบห้า นาทีนะครับ ดังนั้นในภาพนี้นะครับ ภาพนาฬิกาเรือนนี้นะครับ จึงมีเวลาเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้า นาทีนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้า นาทีนะครับ เราก็ต้องสามารถเขียนโดยใช้มหัพภาพนะครับ หรือเขียนโดยใช้จุดนั่นแหละครับนักเรียน เมื่อเขียนแบบมหัพภาพก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้า นาทีนะครับ ก็คือสังเกตการเขียนแบบมหัพภาพนะครับ ก็จะเป็นนี่จุดครับ จุดจุดเดียวนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเขียนแบบใช้ เขียนแบบใช้ทวิภาคนะครับ ก็จะออกมาเป็น ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้า นาทีนะครับ โดยการมีจุดคู่นะครับ ก็คือจุดหนึ่งกับจุดสองนะครับ สังเกตง่ายๆครับ นี่คือการเขียนแบบใช้ทวิภาคนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าข้อหนึ่งมันเป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้า นาที แล้วก็สามารถเขียนทั้งสองแบบได้นะครับ ก็คือเขียนแบบใช้มหัพภาค แล้วก็เขียนแบบใช้ทวิภาคนะครับ ต้องขอโทษนะครับ ตรงนี้ครูพิมพ์ตกไป ตรงนี้ต้องเติมคำว่าทวิภาคนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ เราก็เตรียมโยงเส้นจับคู่ฝั่งขวามือนะครับ ก็คือข้อหนึ่งเรารู้แล้วว่าเป็นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้า นาทีนะครับ เราก็มาดูฝั่งขวามือนะครับ ตรงกับข้อไหนนะครับ บางคนก็เจอแล้วนะครับ คือตรงกับกล่องที่สองนะครับ ก็คือ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งตรงนี้เขียนแบบใช้แบบใช้อะไรครับ แบบใช้มหัพภาพหรือทวิภาคครับนักเรียน อ่า บางคนก็ตอบได้นะครับ เขียนแบบใช้ทวิภาคนะครับ อ่า ทีนี้เราก็โยงเส้นจากข้อหนึ่งมาจุดที่สองของฝั่งขวามือนะครับ โยงจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ ให้ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอนะครับ ในการโยง อ่า ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูข้อที่สองนะครับ ว่าข้อที่สองเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเปิด อ่า ทีนี้ข้อสองนะครับ เป็นเขาให้รูปนาฬิกามาแล้ว แล้วก็มีภาพประกอบเป็นฉากนะครับ ว่าจะให้เราแยกแยะว่าเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนนะครับ ซึ่งข้อสองก็สังเกตเหมือนเดิมนะครับ มีรูปดาวสามดวง แสดงว่าข้อนี้เป็นเวลากลางคืนแน่นอนนะครับ เป็นเวลากลางคืนทีนี้ เราก็มาดูเวลาว่ามันเป็นกี่นาฬิกากี่นาทีนะครับโดยการพิจารณาจากเข็มสั้นนะครับ เข็มสั้นชี้เลยเลขเจ็ดไปนิดนึงนะครับอยากรู้ว่ามันเป็นเวลากี่นาฬิกานักเรียนก็ เริ่มนับตั้งแต่เลขหกนะครับถ้าเป็นเวลากลางคืนถ้าเข็มสั้นชี้ตรงเลขหกก็จะเริ่มนับที่ สิบแปดนาฬิกานะครับถ้าไปเลขเจ็ดก็บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งจาก สิบแปดบวกหนึ่งก็กลายเป็น สิบเก้านาฬิกานะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าเป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาแน่นอนนะครับเพราะว่าเข็มสั้นยังไม่ถึงเลขแปดนะครับเพราะเพราะฉะนั้นนะครับ เวลามันก็จะอยู่ในช่วงของเลขเจ็ดซึ่งเลขเจ็ด ตรงนี้ก็คือเวลา สิบเก้านาฬิกานั่นเองนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าตอนนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ทีนี้ก็มาหานาทีของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ง่ายๆเลยทีนี้เข็มยาวชี้ตรงเลขหนึ่งบางคนตอบได้เลยนะครับถ้าเข็มยาวชี้ตรงเลขหนึ่งแสดงว่าตอนนี้เป็นเวลากี่นาทีครับ อ่าบางคนบอกห้านาทีนะครับก็ปรบมือให้ด้วยนะครับเริ่ม มีองค์ความรู้แล้ว ทีนี้เรารู้แล้วว่า นาฬิกาเรือนนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกา ห้านาทีนะครับ ก็คือ สิบเก้านาฬิกาห้านาที ทีนี้เราจะเขียนแบบใช้มหัพภาคนะครับก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือ สิบเก้า แล้วก็ใส่เครื่องหมายมหัพภาคหรือ จุดจุดเดียวนะครับแล้วข้างหลังก็เป็นนาทีนะครับก็คือ ศูนย์ห้า นจุดนะครับเวลาอ่านก็อ่านเหมือนกันหมดนะครับก็คือ สิบเก้านาฬิกาห้านาทีนะครับต่อมาเขียนแบบใช้ทวิภาคนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็คือ สิบเก้า มีจุดสองจุดซ้อนกันแบบนี้นะครับแบบมหัพภาคนะครับเติมเติมโอ้ ตอนนี้เติม ใช้ทวิภาคแล้วนะครับก็คือจะออกมาเป็นแบบนี้เวลาอ่านก็อ่านเหมือนกันหมดทั้งสามนะครับ ก็คือ สิบเก้านาฬิกาห้านาทีนะครับทีนี้เรารู้แล้วว่าข้อสองคือเวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีนะครับการเขียนในแต่ละแบบเราก็รู้แล้วก็คือเขียนแบบมหัพภาคจะออกมาเป็นแบบไหนเขียนแบบทวิภาคจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับทีนี้เราก็ไปหา มาหา ไปหารูปนะครับที่ต้อง โยงจับคู่กับข้อสองนะครับข้อสองคือ สิบเก้านาฬิกาห้านาทีนะครับเราก็มาดูฝั่งขวามือว่าอ่าอันไหนคือ สิบเก้านาฬิกาห้านาทีอ้าวเจอพอดีเลยครับ กล่องที่สามนะครับกล่องเวลาที่สามนะครับ ตรงนี้ก็คือ สิบเก้านาฬิกาห้านาทีนะครับ จากตัวเลขนี้เขียนแบบใช้มหัพภาคหรือทวิภาคครับ บางคนก็ตอบได้นะครับเขียนแบบใช้มหัพภาคนะครับเพราะว่ามีอะไรครับ มีจุดจุดเดียวนะครับไม่มีสองจุดซ้อนกันนะครับ อ่าทีนี้เราก็โยงเส้นจากจุดในข้อสองนะครับมา หา เวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีตรงฝั่งนี้นะครับ แนะนำให้ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอนะครับโยงจะได้เป็นเส้นตรงนะครับ อ่า ทีนี้ ครูก็ผ่าทำแล้วสองข้อนะครับ ต่อมาข้อสามข้อสี่ข้อห้าแล้วก็ข้อหกนะครับให้นักเรียนไปหาเวลาแล้วก็โยงเส้นจับคู่ เองนะครับฝึกฝึกทักษะการหาเวลานะครับแล้วก็การบอกเวลานะครับ อ่าสำหรับชั่วโมงนี้นะครับครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับนักเรียนคนใดที่ไม่เข้าใจหรือว่า ไอมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็ให้สอบถามครู ทาง แอดไลน์ส่วนตัวนะครับครับสำหรับชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ